จะดีกว่าไหมคะในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่เรายังคงคาดการณ์ได้ยาก สินทรัพย์หนึ่งนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน แต่ยังสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังเป็นขาของการกระจายความเสี่ยงได้อย่างน่าสนใจ นั่นก็คือ privateassets หรือว่าสินทรัพย์นอกตลาด สินทรัพย์นอกตลาดตรงนี้จะมีกลไกการทำงานอย่างไรที่มันเหมาะสมกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน คำแนะนำการลงทุนครึ่งปีหลังของทาง KBankPrivateBanking จะมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันบ้าง วันนี้ทีน่าพาทุกคนมาคุยกันกับดรตรีพล ภูมิวสนะ Senior Managing Director Private Banking Business Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เราก็อยู่ในบรรยากาศการลงทุนที่ยังคงมีความไม่แน่นอนนะคะ แน่นอนผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ครึ่งปีหลังจากนี้ล่ะค่ะ ทาง KBankPrivateBanking เนี่ยมองยังไงบ้าง แล้วมีคำแนะนำอะไรสำหรับลูกค้าบ้างคะ
ดอกเบี้ยยังขึ้นไม่จบนะครับ เราคิดว่าดอกเบี้ยยังมีโอกาสขึ้นได้ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลงอย่างระมัดระวัง ลงทุนอย่างระมัดระวัง แต่เราคิดว่าบรรยากาศการลงทุนมันดีขึ้นเรื่อยๆ เราคิดว่าครึ่งปีหลังคนก็คงจะเริ่มมองถึงปีหน้าแล้วนะครับว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นไง ดูเหมือนว่า inflation หรือพวกเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยน่าที่จะเบาลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแรงกดดันของการขึ้นดอกเบี้ยก็จะลดลงตามมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราคิดว่าสินทรัพย์เสี่ยงจะเริ่มมีมีบทบาทที่เยอะขึ้นใน portfolio ลูกค้า อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามี strategy สาม อย่าง หรือกลยุทธ์ สาม อย่างที่อยากจะให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยคิดถึงเสมอ หนึ่ง คือ stay invest เหตุผลให้ stay invest หรืออยู่กับการลงทุนเนี่ยอย่าเพิ่งหนีหายไปไหน เพราะว่าราคาสินทรัพย์จริงๆ ไม่ได้แพง ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุน สอง คือเราชอบกลุ่มของการใช้ความเสี่ยง การบริหารจัดการความเสี่ยงเขาเรียก risk based fund multi asset fund กระจายลงทุนหลากหลาย แต่ดูความเสี่ยงเป็นหลักนะครับ แทนที่ว่าเฮ้ยตัวไหนจะขึ้นแรงตัวไหนจะขึ้นเร็วแล้วไปเดาเอาว่ามันจะขึ้น เราควบคุมความเสี่ยงเป็นหลัก พอควบคุมความเสี่ยงแล้วการบริหารจัดการขาลงเนี่ยมันถึงทำได้ ตัวที่ สาม ที่เราเป็นเราคิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือกลุ่มของ alternative asset หรือสินทรัพย์ทางเลือกทั้งหลาย หลายปีที่ผ่านมาคนพูดถึงสินทรัพย์ทางเลือกคือทอง วันนี้เรามีทางเลือกเยอะขึ้นในสินทรัพย์ทางเลือกกลุ่มของ hedge fund นะครับ hedge fund ก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าหุ้นขึ้นก็อาจจะไม่ขึ้นตาม หุ้นลงก็ไม่ลงตามเขามีสไตล์ของเขาเอง จริงๆในเมืองไทยมีสินทรัพย์เหล่านี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับในสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เรา highly recommend ก็คือกลุ่มของ private asset
ค่ะ
private asset ก็คือสินทรัพย์นอกตลาดทั้งหลาย หลายคนไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อยเข้าใจกลุ่มนี้ จริงๆ ทุกธุรกิจที่ไม่ได้เข้าตลาดนะครับก็คือ private asset ทั้งสิ้นนะสะสมที่ดินก็เป็น private asset
ค่ะ
บริษัทที่รันอยู่ก็เป็น private asset ขายของออนไลน์ก็ถือว่าเป็น private asset เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราไม่ได้พึ่งพิงความผันผวนของตลาด
ค่ะ
แล้วก็เป็นธุรกิจจริง ๆ จังๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น private asset เราคิดว่าส่วนนี้ควรจะเยอะขึ้นใน portfolio ลูกค้า ในกลุ่มของ alternative asset เนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีสักประมาณ ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ แบ่งทั้งทั้ง hedge fund แล้วก็กลุ่มของ private asset
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันนิดนึงว่าอย่างในช่วงเวลาหลังจากนี้สำหรับใครที่บอกว่าเราเข้าใจแหละว่าด้วยความผันผวนของตลาดที่มี เราอยากจะมี asset ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความผันผวนในตลาดมากนัก ซึ่ง privateassets น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะพี่เอส ณ วันนี้เอง KBankPrivateBanking เนี่ยเรามีการคัดสรร solution อะไรที่น่าจะเหมาะสมว่าโอเคหนึ่งไม่อ้างอิงกับความผันผวน มีการเติบโตที่ดีในตลาด และที่สำคัญก็คือเหมาะสมกับ character ของนักลงทุนชาวไทยที่จะเติบโตไปกับกับการลงทุนระยะยาวในกองนี้ได้ค่ะ
KBank Private Banking เนี่ยเราเริ่มคิดเรื่องนี้มาประมาณ สี่ ปีเกือบ ห้า ปีแล้ว ในการที่เอา private asset เข้ามาอยู่ใน portfolio ลูกค้าไทย
ค่ะ
เราคิดถึงว่า portfolio ลักษณะนี้ถ้าจะอยู่ใน portfolio ลูกค้าเนี่ยมันต้องมีการกระจายความเสี่ยงหลาย สิบ บริษัทเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ บริษัทในกองแรก คอนเซปต์ของเราคือว่ายิ่งบริษัทเสี่ยงมากเนี่ยเราจะกระจายเยอะขึ้น
ค่ะ
กองล่าสุดที่เราคิดถึงเนี่ยเราคิดว่าบรรยากาศการลงทุนอย่างเงี้ยปีที่แล้วเราเห็น tech ราคาตกมาก ๆ ทุกคนเทขาย tech หมด เราเห็นบรรยากาศการลงทุนที่ตั้งแต่ต้นปีเนาะมีตั้งแต่ เอส วี บี ล้ม มีหลาย House ต้องการ raise capital ก็ raise ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศการลงทุนโดยเฉพาะกลุ่มของ วี ซี เนี่ยเราคิดว่าน่าสนใจ ยิ่งมีปัญหายิ่งน่าสนใจเพราะราคามันถูก dump ปีนี้เราเลยคุยกับเริ่มคุยกับ Lombard Odier แล้วจริงๆคุยเรื่องนี้มาสักพักแล้ว แต่มันได้บรรยากาศการลงทุนที่ใช่
ค่ะ
จังหวะการลงทุนที่ใช่ เรามองว่าโอกาสการลงทุนอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย เพราะฉะนั้น valuation ช่วงหลัง bubble เนี่ยแหละ คือช่วงที่เป็น
ค่ะ
vintage ที่ดีที่สุดในการลงทุน เราจะค่อยๆ ลงทุนลงทุนอย่างค่อนข้าง conservative เพราะมันเป็น วี ซี แล้วเราจะกระจายความเสี่ยงไปถึงเกิน สามร้อย ตัวในพอร์ต ในบรรยากาศการลงทุนอย่างเงี้ยกองทุนใหญ่ๆ กองทุนดีๆ ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ดีลดีๆ ไปหมด เพราะฉะนั้นเขาเรียก winner take all ก็คือคุณยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่ง
ค่ะ
stable ยิ่งเป็นยิ่งโด่งดังคุณยิ่งได้ แล้วเราจะไปลงทุนกับพวกนี้ยังไง เราคุยกับ Lombard Odier หลายครั้งหลายหน เพื่อที่จะสร้างกองนี้ขึ้นมา ให้เรามีโอกาสลงทุนใน fund manager ที่เป็น top ของโลก แล้วก็โฟกัส top ของโลกเท่านั้น กลุ่มนี้ Lombard Odier เขามี relationship มาเป็นหลายสิบปี
ค่ะ
ใช่ไหมเขาสามารถเข้าถึงได้ คุยได้ว่า เออ ถ้าคุณเปิดกองให้นะ ผมขอลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาที่ว่าเราพยายามจะสร้างกองให้ลูกค้า เราเห็นจังหวะที่ดี เราเห็น fund manager ที่เขาสามารถทำกองให้ลักษณะที่เป็นไทยเพื่อให้ไทย investor เนี่ยได้เข้าถึงได้ แล้วเราก็มีการกระจายความเสี่ยงเพียงพอ รวมๆแล้วเนี่ยก็เลยกะว่าจะออกกองในช่วงนี้
ค่ะ ก็คือ Global Venture Capital
Global Venture Capital
อ่าเรียกว่าเราจะสามารถพานักลงทุนส่วนบุคคลชาวไทยเนี่ยไปร่วมลงทุนกับ วี ซี ระดับโลก เพราะฉะนั้นคีย์สำคัญก็คือลงทุนในว่าที่บริษัทเทคโนโลยีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง พูดแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจายความเสี่ยงไปทั่วโลก กองทุนนี้จะมีความพิเศษและต่างจากกองทุน private equity อื่นๆ คือจะเน้นลงทุนในธุรกิจช่วง Venture Capital ซึ่งเป็นช่วงที่บริษัทเพิ่งเริ่มก่อตั้งกิจการ ธุรกิจนั้นอาจยังไม่สร้างรายได้ และต้องการเงินทุนมาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการหรือระบบธุรกิจ เรียกได้ว่าการร่วมทุนตั้งแต่ช่วงแรกของกิจการ มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูง แต่ก็อาจมีความเสี่ยงที่สูงกว่า โดยสามารถลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้ด้วยการลงทุนในแต่ละธุรกิจในสัดส่วนที่ไม่สูง และมีการกระจายตัวที่เหมาะสม แต่ทีนี้แน่นอนค่ะว่ากรอบระยะเวลาของการลงทุน ถ้าพูดถึงแบบการลงทุนแบบ วี ซี อ่ะ มันก็ต้องยาวมาก
ปกติในต่างประเทศเนี่ยสิบบวกสามก็คือสิบสาม
ค่ะ
ปี
อืม
กว่าจะบริษัทหนึ่งที่เขาเริ่มขึ้นมาจนกระทั่งเขาใกล้ ไอ พี โอ เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณนั้น แต่กองที่เราทำเนี่ยเราร่วมกับ Lombard Odier เราดีไซน์กองให้ออกมาเป็นเจ็ดบวกสองก็คือไม่เกิน เก้า ปี
ค่ะ
แต่เราจะเริ่มคืนตังในปีที่ สี่ เป็นต้นไป หลังปีที่ สี่ เป็นต้นไปเริ่มคืนทยอยคืน ปีที่ ห้า ปีที่ หก ปีที่ เจ็ด ก็คืนคืนเงิน intention ก็คือความตั้งใจของเราก็คือคืนเงินให้หมดภายในปีที่ เจ็ด แต่ถ้าไม่หมดด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเตรียมพร้อมที่จะเข้าตลาดหรือเตรียมพร้อมที่จะขาย อาจจะเลยไปปีที่ แปด ปีที่ เก้า ก็อาจจะเหลือไม่ไม่เท่าไหร่แล้ว บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่กำลังโต บางทีถ้าเกิดเราคิดว่าเขายังไปได้ต่ออีกหน่อย return มันจะดีกว่า ก็สามารถ extend ได้ไม่เกิน สอง ปี
ผลตอบแทนที่คาดหวังล่ะคะสำหรับกองลักษณะแบบนี้บวกกับความเสี่ยงด้วยอาจจะพูดไปพร้อมกันเลยก็ได้
ปกติเนี่ยเราเห็น วี ซี ทั่วโลกเนี่ยได้ return มัน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับในในค่าเฉลี่ยของ วี ซี ทั่วโลกเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกว่าเวลาเรามาจัดเป็นกองไทยเนี่ยแล้วเรา raise กับตังครั้งเดียว ค่อยๆ ไปทยอยลงเนี่ยผลตอบแทนมันอาจจะด้อยลงมานิดนึง เพราะว่ามันต้องเอาไปกองเป็นเงินสดในช่วงต้น เพราะฉะนั้นเราคาดหวังได้ประมาณกลางๆ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่แถวเนี้ยน่าที่จะทำได้ จะบอกว่า track record ของ Lombard Odier นะ ยี่สิบ กว่าขึ้น
อืม
ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีมากแล้วก็สามารถ
ค่ะ
deliver ได้อย่าง solid มากๆที่ผ่านมามันมี
อืม
name ชื่อ OpenAI
ค่ะ
เราอาจจะคุ้น ChatGPT เขาลงมาตัวนั้นตั้งแต่
ChatGPT
สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยได้มา
อืม
สี่สิบ เท่า เราพูดถึง สี่สิบ เท่าแล้วไม่พูดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะหรือตัวชื่อ
ค่ะ
Revolut Revolut เนี่ยเป็น FinTech ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป แล้วเขาลงมาตั้งแต่ day one น่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนั้นเขาได้มา หนึ่งร้อยสามสิบ เท่าของเงินที่ลงไป มันเป็นลักษณะนี้เรากำลังตามหาเรียกว่า next big thing หรือว่าบริษัทที่กำลังโตอย่างมหาศาลในอีกภาย เจ็ดแปด ปีข้างหน้า
ค่ะ
นะครับแล้วกองนี้จะเป็นกองที่พยายามจะ deliver
อันนี้คือกอง Global Venture Capital นะคะ ที่กำลังจะออกสำหรับนักลงทุนท่านไหนที่สนใจก็เดี๋ยวลองสอบถามกับ KBankPrivateBanking ได้ แต่ไม่ใช่แค่นี้ ยังมองต่อไปอีกนะคะ Next pipeline ที่เรามองไว้ว่า เอ้ย character ใกล้ๆกัน อยากพานักลงทุนไทยไปหา growth ใน valuation และจังหวะที่เหมาะสมคืออะไรคะ
จีนครับ หลายท่านมีสัดส่วนจีนอยู่เยอะ ผมเข้าใจดี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามามองตลาดจีนที่เป็น private asset เนี่ยมีคนที่เข้าไป ลงทุนได้ไม่กี่อุตสาหกรรมที่เป็น growth sector จริง ๆ ที่รัฐบาลจีน support กลุ่มของ healthcare หลายกลุ่ม กลุ่มของยาหลายกลุ่มที่เงินต่างชาติไม่สามารถเข้าไปได้ตรงๆ กลุ่มของ consumer บางกลุ่มก็ไม่สามารถเข้าได้ตรงๆ กลุ่มของ เทคโนโลยีซึ่งวันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าจีนกับสหรัฐกำลังแข่งขันด้านเทคโนโลยีด้วยกัน วันนี้เรากำลังทำกอง ที่เป็น private asset ที่เป็นลงทุนในจีน แล้วเป็นหยวน share class ซึ่งปกติแล้วเข้าไม่ง่าย
ค่ะ
ต้องไปขอโควต้า ในการเข้านะครับ กองนี้ก็จะเป็นกองพิเศษอีกกองหนึ่งซึ่งจะมาช่วงปลายปลายไตรมาสสามต้นต้นไตรมาสสี่นะครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มของ private asset เหมือนกัน แต่เราจะเน้นกลุ่ม วี ซี น้อยหน่อย เน้นกลุ่มของ พี อี ที่กำลังเจริญเติบโต กลุ่มนี้ในจีนเนี่ยถ้าเราเห็น character หนึ่งก็คือเขาสามารถปรับเปลี่ยนตัวเอง เข้ากับ policy ในจีนได้อย่างรวดเร็ว พอ policy จีนเขาบอกว่าวันนี้ support กลุ่ม healthcare กลุ่มนี้ก็จะสามารถปรับตัวเองเพื่อที่เข้ากับกลุ่ม policy ของจีน อะไรที่มีแรงผลักเนี่ยจากทางภาครัฐเนี่ยมันช่วยได้เยอะ เราเห็นหลายปีที่ผ่านมาจริงๆแล้ว industry ที่ในจีนเองนะที่ยังเป็นบวกอยู่ได้เนี่ยก็คือกลุ่มนี้กลุ่มที่รัฐบาลจีน
ค่ะ
support
อืมโอเคซึ่งกองนี้ก็จะเน้นลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดหรือธุรกิจนอกตลาดที่ยังไม่ได้ list ถูกไหมคะแต่เป็นธุรกิจที่มีความแข็งแกร่งแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนต่างชาติอาจจะเข้าถึงได้ยากแต่ว่ารอบนี้เรา partner กับทางใครคะ
เรา partner กับ Schroder นะ Schroder International ซึ่งเขาเองก็มีออฟฟิศอยู่ในจีน
Schroder อืม
มีทีมงาน investment อยู่ในจีน เราเอง KBank เองก็มีออฟฟิศของ KBank China อยู่ในจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็
ค่ะ
work ด้วยกันนะครับ เราเองก็ work กับทาง Schroder อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะออกกองกองนี้ออกมา
อืมเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าสำหรับนักลงทุนชาวไทยกองทุนจีนเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนอันดับต้นๆเลยของกองทุนต่างประเทศที่นักลงทุนไทยไปลงทุนอยู่แต่ว่ากองนี้จะแปลกและก็พิเศษกว่ากองอื่นๆที่ว่าเป็นการลงทุนใน privateassets ของประเทศจีนนะคะที่มีการศึกษาค้นคว้าแล้วก็ make sure มาแล้วว่ามีการเติบโตอย่างน่าสนใจ
ใครที่ไม่ชอบความผันผวนของจีน กองนี้ก็จะไม่เหวี่ยง
อืม
อย่างกองหลาย ๆ กองในที่จีนที่เห็นนะแต่ว่าเราคิดว่าผลตอบแทน
ค่ะ
น่าที่จะเสถียรและก็ดีไม่ดีดีกว่า
อืม
สิ่งที่อยู่ในตลาดซะด้วยซ้ำ
เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยใครเป็นแฟนคลับแดนมังกรนะคะอยากจะร่วมเกาะเขาเรียกว่าการกลับมาอีกครั้งของพญามังกรจีนนะจริงๆดูเหมือนจะกลับมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้ไปมองในภาพของดัชนีที่ค่อนข้างมีความผันผวนมากเรามองในสินทรัพย์นอกตลาดที่ธุรกิจมีความแข็งแกร่งจริงให้ผู้จัดการกองทุนที่เขามีความเชี่ยวชาญมาช่วยคัดสรรให้นะคะ
private asset ต้องมองยาวๆ
ถูก
เจ็ดปีจากนี้ถ้าคิดว่าจีนมีมีอนาคตเนี่ย มันก็ต้องเริ่มลงทุนตั้งแต่ตอนนี้ตอนที่เศรษฐกิจเขาวี
โอ้โหน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็อย่างที่บอกไว้นะคะ ทางเลือกการลงทุนเหล่านี้ KBank Private Banking ก็จะจัดสรรคัดสรรนะคะ กองทุนที่ดีที่สุดและที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละสภาวะตลาดเนี่ยมาให้กับนักลงทุนได้เลือกลงทุนกันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ชัดเจนขอบพระคุณพี่แอดดี้เป็นอย่างสูงที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกของการลงทุนในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจนั้นยังคงคาดการณ์ได้ยากนะคะ กับการลงทุนใน privateassets ค่ะ ผ่านกองทุนรวมที่ต้องบอกว่า KBankPrivateBanking นั้นคัดสรรมาให้แล้วนะคะ ซึ่งท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ KBankPrivateBanking Contact Center โทร ศูนย์ สอง แปด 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 หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ